พิกัดต่อมาค่ะคุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมมาดูปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดสิบนะคะที่ส่งผลกระทบต่อระบบขนส่งและก็พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปรับซื้อในพื้นที่ได้เหมือนเดิมค่ะนี่เป็นโจทย์ใหญ่นะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตอนนี้หนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดพังงานะคะ จังหวัดพังงามีพื้นที่ปลูกมังคุดกว่า12,000ไร่ค่ะมีประมาณมีผลผลิตนะคะออกสู่ตลาดมากกว่า6,000ตันมังคุดที่นี่จะเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นอย่างมังคุดทิพย์พังงาค่ะที่รสชาติจะแตกต่างจากมังคุดทั่วไป ปกติราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ30-50บาทนะคะแต่ช่วงนี้ราคาตกต่ำค่ะเหลือเพียงกิโลกรัมละ3-7บาทเท่านั้นเนื่องจากมีผลผลิตออกมาพร้อมๆกับจังหวัดอื่นๆนะคะบวกกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ผู้รับซื้อไม่สามารถเดินทางเข้ามารับซื้อเหมือนเดิมได้ค่ะทำให้กเกษตรกรต้องปล่อยมังคุดให้สุกแล้วก็หล่นตามธรรมชาตินะคะผลิตสีนี้มันจำนวนมากนะแต่ว,ว่ามันข็ได้ไทา่เย็บไมทัน,น มันไม่มีผีคไผ่เจอพ้กนกระทบมะ่ายไม่ได้ขาย่ายในช่วงนี้มันไม่คูเมือนกับการเก็บเกวข้ายเพราะราคามันตกต่ำมะกเลยกับตัวถิ่เทีมยมมะเลไรนั้นอย่างเรื่องก็ประมาณเป็นกันนะครับถ้า่าบบางมดนีเป็นกันแต่เพราะบางคุณยังไม่ได้เก็บตีตอนนี้ผลผลิตก็เก็บไปประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว พอเราเจอโควิดปัญหาของเราก็มีมากเลยคือพ่อค้าที่เข้ามารับซื้อมังคุดในท้องถิ่นก็ไม่สามารถเข้ามาได้ธอทำให้กเกษตรกรต้องปล่อยให้ผลผลิตของมังคุดหล่นทิ้งสุกแล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บไปขายได้เราขาดการเชื่อมต่อกับตลาด คุณประทุมวันเพชรชูเกษตรกรสภาเกษตรกรจังหวัดพังงานะคะปักหมดุดเล่าถึงสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่บางทองค่ะว่าหลังจากที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะก็มีเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดในตำบลบางทองกว่า40รายค่ะ รวมกลุ่มกันนะคะรวบรวมผลผลิตส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการระบายผลผล,ผลิตมังคุดออกนอกพื้นที่นะคะล่าสุดพวกเขาสามารถขายมังคุดได้มากกว่า7ตันค่ะโดยขายได้ในราคากิโลกรัมละ17บาทนะคะสูงกว่าราคาที่ขายได้ก่อนหน้านี้เท่าตัวเลยทีเดียวค่ะรวมแล้วก็ส่งขายไปต่างจังหวัดครั้งแรกก็ส 4, 4ีตันแล้วก็ เราก็รวบรวมวันอีกครัง้งจะไปส่งที่ขนแก่นก็3,500ักิโลการรูปกลุ่มเป็นเป็นพันเฟืองนะครับในการที่ให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้คัดบางคุทธที่มีคุณภาพนะครับใส่ตักกร้านะครับแล้วก็สามารถที่จะทำคิวอาโค้ดได้เกษตรกรเนะี่ยอาจจะต้องใส่ชื่อเข้าไปนะครับเพื่อที่จะส่งถึงลูกค้านะครับแล้วก็รับรองคุณภาพด้วยตัวเองนะครับ ที่เป็นสิ่งที่กลุ่มเนี่ยดำเนินการนะครับแล้วก็รวบรวมนะครับขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับทางภาคเอกชนนะครับนำไปบริการนะครับในจังหวัดต่างๆที่ได้มีข้อตกลงกันไว้กลุ่มที่ดําเนินการในจังหวัดพังงานเนี่ยก็ประมาณครับรับไม่สิบกลุ่มนะครับประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ทางกลุ่มรวบรวมได้นะครับเพราะฉะนั้นอีกแปดสิบเนี่ย มันก็ยังมีผลกระทบนะครับเพราะว่าเกษตรกรเองเนี่ยนะครับก็ยังขายในราคานะครับท้องตลาดผลผลิตล้นสวนก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่ของเกษตรกรในชั่วโมงนี้นะคะซึ่งหลังจากนี้ค่ะทางกลุ่มก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของการแปลรูปมังคุดต่อด้วยเพราะว่ายังเหลือมังคุดที่ทั้งสวนอีกจํานวนมากนะคะปิท้า